สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะวันนี้นะคะก็มาพบกับคิมนะคะวันนี้คิมก็จะมาทำเมนูอาหารมื้อเย็นนะคะวันนี้จะไปทำเมนูผัดกระเพรากบนะคะไปชมกันเลยนะคะ ก็จะได้กบนะคะคิมก็ซื้อกบมา2ตัวให้พ่อค้าเขาสับเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะ นี่เป็นกบ2ตัวอยากกินมากๆนะคะเดี๋ยวเราต้อง ไปชมกันนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ นี่นะคะใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะแล้วก็ จะทำการ ใส่พริกแกงนะคะนี่นะคะใส่พริกแกงต้องผัดพริกแกงก่อนนะคะนี่นะคะ กบเราเยอะเราจะใส่พริกแกงให้หมดไปเลยนะคะนี่นะคะ ให้หมดไปเลยครับ นี่นะคะ คนค่ะ ผัดให้หอมนะคะ นี่นะคะเป็นผัดกบนะผัดกะเพรากบสูตรของคิมเองนะคะนี่นะคะสูตรของคิมเองนะคะต้องผัด พริกแกงให้หอมนะคะใส่กบลงไปเลยนะคะนี่นะคะเทลงไปเลยค่ะนี่ แล้วก็คน นะคะ นี่คนนะคะ คนให้เข้ากับพริกแกง นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นสูตรของคิมเองนะคะเป็นสูตรผัดกะเพรากบคิมเองนะคะนี่นะคะ เราจะเพิ่มไฟอีกนิดนึงนะคะเพิ่มไฟอีกนิดนึง นี่นะคะเพิ่มไฟอีกนิดนึง นี่ ปล่อยไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยคนนะคะ น่ากินมากเลยนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ นะคะนี่นะคะใส่รสโรยลงไปเลยนะคะนี่ ไปเลย กะเอาพอประมาณนะคะแล้วก็ใส่รสดีลงไปนะคะ ลองชิมดูนะคะว่ากบสุกหรือยังนะคะเดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ รสชาติเป็นไงบ้างนะคะ ขออนุญาตชิมนะคะ อร่อยมากเลยค่ะอร่อยมากค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไปนะคะนี่นะคะ นี่ใบกะเพราลงไปนะคะ นี่ใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะคนให้นะคะมีปิดมาดูหน้าตากันนะคะ จะน่ากินขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ กะเพรากบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะ หน้าตาเมนูผัดกะเพรากบนะคะ เป็นมื้อเย็นของคิมนะคะนี่นะคะ ไปกินข้าวมื้อเย็นกันนะคะ ไปค่ะ